เอาสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็เสนอนะครับนี่ฮะชั้นวางกระถางอเนกประสงค์นะครับของเรานะครับดูการรับน้ำหนักนะฮะนี่ นะฮะ20 กิโลกว่าๆสบายๆนะครับไม่มีแอนนะครับรับน้ำหนักได้นะครับจะวางเอียง วางแบบนี้นะครับนี่เกิด8 นิ้วนะครับได้ถึง10 กระถางทีเดียวเชียวนะครับหรือจะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ เอาไว้ล็อกกระถางได้นะครับนี่ฮะโอเคนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเรารับประกอบนะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นชั้นเพาะ ผักนะครับเพาะต้นอ่อนนะครับหรือจะใช้ปลูกต้นไม้ก็ได้โอ้โหตัวนี้สูง 2 เมตรนะครับนี่สูงถึง2 เมตรทีเดียวเชียวนะฮะ3 ชั้นนี่กำลังดีฮะนี่ ลูกค้าสั่งประกอบพิเศษนะครับ4 ชั้นก็ นำไปแยกร่างได้นะครับแยกได้หมดนะครับ แยกได้หมด นะครับก็ดูนะครับว่า น่าปลูกไหมฮะนะครับไม่แพงครับแล้วก็ ท่อที่ใช้นี่เป็นท่อหนานะฮะ ท่อหนาปกติท่อ4 หุนจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้เราใช้ท่อ6 หุนนะฮะ หนามากนะฮะโอเคนะฮะ ก็ดูนะฮะว่าความใหญ่ นี่ท่อ4 หุนนะฮะท่อ นะฮะ นี่ท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่กว่ากันนะครับ ใช้ท่อใหญ่นะฮะ โอเคนะฮะ ดูนะครับ โอเคนะครับ นะฮะใช้ปลูก watercress ได้สบายๆนะครับหรือจะปลูกผักน้ำ เพาะต้นอ่อน อะไรได้หมดนะครับ ก็ลองดูนะครับ อเนกประสงค์ครับชั้นวางอเนกประสงค์รับน้ำหนักได้เยอะนะครับโอเคนะฮะ นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดวางกระบะนะครับสำหรับเพาะต้นไม้เพาะต้นอ่อนเพาะกล้าผักต่างๆชุดนี้ก็สามารถที่จะ วางกระบะได้กระบะน้อยได้ถึง3กระบะทีเดียวนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นชุดล็อกกระถาง8 นิ้วนะครับ กระถาง8 นิ้วเราก็จำหน่ายในราคาส่งนะครับใบละ5 บาทเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้สั่งประกอบ3ชั้นนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับใครสนใจติดต่อได้นะฮะ ครับตัวนี้ก็จะเป็นชั้นกระบะปลูกผักนะครับ หรือจะใส่ของ ใส่อะไรก็ได้นะครับหรือเพาะต้นอ่อนก็ได้นะครับมันออกแบบมาให้ วางได้2แบบนะครับนี่คือแบบแรกนะครับก็วางแบบแนวยาว2ชั้นวางได้6นะครับแบบที่2นะครับมันก็ ถูกออกแบบมานะครับให้วางได้3ครับวางแนวขวางเนี่ยได้3ชั้นนะครับนะครับก็สามารถเพิ่มพื้นที่ นะครับเนี่ยเป็น3ชั้นแล้วนะครับ นะฮะข้างล่างก็นะครับ ปึ๊บนะฮะ นี่ก็เป็น3ชั้นแล้วนะครับ โอเค นะครับเรียบร้อย เฉพาะต้นอ่อนหรือปลูกผักอะไรก็ได้นะครับข้างบนก็ขึงสามารถขึงมุ้งขึง ผ้าพลาสติกได้นะครับคุมแมลงได้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะท่านใดที่ชอบปลูกผักนะครับ แต่ว่า หนึ่งไม่มีพื้นที่นะครับ มีแต่พื้นปูนนะครับ หรือว่ามีพื้นที่แต่ว่าหญ้าเนี่ยรกนะครับ เราจำเป็นจะต้องปลูก ยกสูงขึ้นนะครับ นี่เป็นชุดปลูกผักนะครับ ชุดนี้ปลูกได้เป็นร้อยกระถางเลยนะครับ นะฮะ ชั้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะใส่กระถางได้ วางกระถางได้ขนาด 8 นิ้วเนี่ย10 กระถาง นะครับ วางได้ 10 กระถางเลยนะครับ นะฮะวางได้ 10 กระถางนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักชั้นหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ชั้นละ นะ20 กิโลกรัมนะครับ ชุดนี้ 3 ชั้นนะครับ แล้วก็แบบนี้เป็นแบบ 4 ชั้น นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนั้นนะครับเขาทนแดดทนผุ นะฮะ20 ปีได้สบายๆนะครับ กระถางนี่ก็ 5 ปีได้สบายๆแล้วขายส่งกระถางด้วยนะครับ กระถาง 8 นิ้วก็ใบละ 5 บาทเองนะครับ แล้วก็รับประกอบตามแบบที่กำหนดด้วยนะฮะ ท่านใดที่ต้องการจัดมุมนั่งเล่น นะครับหลบร้อนมุมน้ำตก นะฮะระบบน้ำอัตโนมัติติดต่อเรามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับเรารับทำหมดรับประกอบตามแบบนะครับ โอเคนะครับ ติดต่อได้นะครับ 0833025674 นะครับขอบคุณครับ